อาเริ่ม เมืองนี้ได้ไฟเลี้ยวให้ป้าแล้วเนี่ยรีโว
ตั้งอยู่นี่ล่ะ
หนึ่งจุดเก้านะครับ หนึ่งจุดเก้า ลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการสะดุดนะครับสะดุดเคก อ่าเดี๋ยวเหยียบเบิ้งนะครับอาจจะมีควันขาวนำ อ่ารถหอบสะดุดนะครับ อ่าเดี๋ยวไปลองขับเบิ้ง ขับเบิ้งนะครับนี่เสียงอาการเสียงไหลเลยตึบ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  โอ้ ชัดเจนนะครับ ฟันธงเลยเลยนะครับนี่รถไอ้เราเคยซ่อมหัวฉีดนะครับ ว่าเป็นอาการแบบเก่าอีกแล้วสันอ่าเดี๋ยวจะถอดหัวฉีดออกมาเช็คเบิ้งนะครับ หนึ่งจุดเก้า หอบเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวทำการถอดเช็คเลย อ่ะเดี๋ยวจะทำการโยกก่อนนะครับนี่ อ่า หัวนี่ หัวนี่โบเก็บแรงดันเลยนะครับนี่เข็มขึ้นอยู่แต่มัน อ่านี่มันไล่กลับเบิดนะครับ นี่ออกไล่กลับเบิดเลย หัวนี่เสียเดี๋ยวลองเช็คอีกหัวหนึ่งก่อนนะครับ อ่าหัวนี่ก็คือปกตินะครับ ยกปกติเก็บแรงดันปกติเลย อ่าโอเค อ่านี่นะครับ อุปกรณ์ตัวเก็บแรงดันนะครับแตกนะครับนี่อ่าตัวเก็บแรงดันเสีย อ่าเดี๋ยวทำการซ่อมให้นะครับ อ่านี่ของใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า โอเค อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในการซ่อม อ่าปรับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ปรับเทียนให้ไม้ซ่อมหนึ่งหัวนะครับ อ่าเดี๋ยวจะทำการประกอบให้ลูกค้านะครับผม อ่าหลังจากที่ทำการซ่อมแล้วนะครับก็จะออกมาลองรถกับลูกค้านะครับ แต่ว่าวางออกมาอยากมีเสียงเขียกแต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 กอยู่
ไปทางไหนอะยูเทิร์นบ่
ครับยูเทิร์นเลยก็ได้ไอ้
ไปอันนี้ก่อนเนาะ
เล่นนิ่งอีกวะ ครับ
มีปกติอะ
อืม
ลื่นไหลลื่นลองๆอยู่แต่ว่ามันมี อันนี้เนี่ยหน่อย
เขกเฉพาะเดินเบา เท่าที่ผมสังเกตนะ
ว่างั้นผมกดคันเร่งเนี่ยมันยังบ่ค่อยบ่ขี่กันนะ
มันเขกอยู่
ต้องไปจอดมาลองให้เราอันนี้
แม่นต้องต้อง
ดีปั๊มมัน
ต้องลองอีกรอบหนึ่งไง มันเงียบเลยแล้วเนี่ย อืม ผมว่ามันเงียบเลยแหละ
ลองจังลองให้เราเสียบคอมมั้ง
ครับ แต่ว่าในการขี่ปกติบ่
ปกติอยู่
รถบ่ค่อยได้ขี่ว่าติ